ได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ่งมาถึงใจ
คอรอเช้าแล้วครับ
จะเช้ายังวะ เช้าแล้วเหรอ โอเคเช้าแล้วขุดลง ไอ้มอสนี่มึงก็สร้างเสาเข็ม ทุกที่เลยเนาะ
และน้องมองว่าเป็นกลุ่มกอง ขอที่ทดลองโอ้
ไม่ได้แล้วตอนนี้มันเงียบเกินไปอ่ะ
แล้ว น้องไม่มีเจ้าของ
มันเงียบเกินไปแล้วเรา มันจิตใจไม่สงบอ่ะเราต้อง
ที่เธอคอยรอ
เปิดเพลงซะหน่อยนะไม่รู้ จึง พอครับพอจำได้ไหมในวันที่
พอจำได้ไหม ในวันที่ผมยังเป็นอากาศ
เป็นเด็ก
แค่ไข
ยานและให้วิ่งไป
ยานและให้วิ่งไป
โย โย
ผมร้องผมงองแงจนกว่าพ่อตามใจมันแค่ทำน้ำตาให้ไหลแค่ร้องไห้ดัง
ตามใจ อะ
มีรถของเล่นที่
ดังเกิน เหมือนกับเพื่อนเขามีการลองเองก็ได้โห ที่ที่มึงขึ้นไปอยู่บนดินอะ เสาเข็มแห่งเมืองหลักศิลาจารึกอะ กำลังจะให้กำเนิดสัตว์น้อยผู้น่ารักของเรา ไปเกิดซะปุ่มเกิดซะตุ่มเกิดซะ อุ๊ยลองลอยครับลองลอยลงมาตุบ ไหนเงย สุดอลังการอะ พอครับจำได้ไหมในวันที่ผมยังเป็นเด็ก ขับรถกันและกันบนนั้นมอดแล้ว
น้อง
ไม้นายล่ะ
เองอะอยู่ไหน
กูก็อยู่ที่ที่เราทำโต๊ะคราฟกันอะ
โอ้เราไม่รู้ อยู่ไหน
ที่เราทำโต๊ะคราฟกันไง เดี๋ยวกูปักท็อตให้
มันไม่ได้เกิดที่เดิมอ่ะ
ฮะ โคตรใกล้อะไปจริงๆ ทำไมจำไม่ได้วะ นี่ขนาดความจำกูไม่ดีนะ โอ้บ้านรัก แล้วเราจะทำบ้านอะไรดีวะบ้านหินหรือบ้านไม้ฮะถามหน่อย บ้านหินหรือบ้านไม้
บ้านไม้ก็พอแล้ว ดัดจะจ้าดิดัดมากัดกันไหม
เฮ้ยอย่ายุ่งกับ Stick of Truth กูนะ เออดีมากที่ไม่ยุ่ง Stick of Truth
ใครอยู่
ไม่ได้เว้ย งงเลย เอ้า อยากจะลองอันนา อันนา
ไปขุดเหมืองกันเถอะ
ไม่เอาเราขุดไม้ก่อนเถอะ
โอ้ยชวนมันละน้อง
เราไม่มีไม้อะ เฮ้ย เกิดด้วยอุ้ยเราให้กำเนิดสัตว์ผู้น่ารัก ใครด่าโอนเนี่ย เดี๋ยวเจอ โดคิงโดคิง โอ้ my god มันทางลาดชันเหลือเกิน อุ้ยมอสก่อลอยฟ้าอีกแล้วอ่ะ ทำไมแถวนี้ก่อลอยฟ้าเยอะจังวะสกายบล็อกอะ ชีวิตจริงจะมีอย่างนี้ไหมเนี่ย เกาะลอยฟ้าได้นี่เขาไปขอหวยเลยนะ ยากเย็น
เยอะเยอะเยอะ
ใครชักเยอะแถวนี้
ว่ากูตกไปตายแน่เลยว่ะ
มันสูงนะ อย่าเสี่ยงเลย เฮ้ยข้างล่างน่าจะมีแกะนะ
เออใช่
มีปะ
โอ้ยโอ้ยฟักฟักฟัก
อุ้ยมีแต่ไก่
นี่แกแล้วเนี่ย
ไหนไหนไหน แกะอุ้ยแกะแกะเดี๋ยวก่อนเราจะกระโดดไปเว้ยมอส
เรารอดตายแล้ว
หันมาดู หันมาดูเร็ว
เฮ้ยกูทุบแกะอยู่
นี่คือการกระโดดสุดยอด
Let it go, can't hold it back.
อ้าวตาย
ได้กูตีมือได้โถ
เฮ้ยอันนี้มันเทานี่หว่าไม่เดาอ่ะ
ได้เทาได้ทำไม
ได้เหรอ
ได้หมดแหละ ยังโชคดีด้วยซ้ำที่แถวนี้มีแกะ
แต่ว่าแม่งห่างไกลจากบ้านเราชิบหายเลย
ทางกลับนี่เราต้องทุรกันดารมากแน่ๆเฮ้ยมึงมีกี่อันแล้ว
ต้องข้ามอีกลูกหนึ่ง 3 อัน
เออพอแล้ว3 อันก็เหลือแหละ มีไม้อยู่ในตัวบ้าไม้
ไป มีอยู่
กี่อัน
23 อัน
เออกลับบ้านเร็ว
แต่เสือกไม่มีที่คราฟ
กูจำทางกลับบ้านได้มานี่ข้าวเมา
เขาเมาเหรอ
ข้าวเมาอร่อยเคยกินหรือเปล่า
โอ้แค่ข้ามเขาไปลูกเดียวเอง
ข้ามเขาลูกเดียว ขึ้นยังไงดีปึ๊บ
มันก็ทุบสิ
เออ
What the fuck
รู้ไม่โง่
ทุบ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 เออ ทุบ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 อ้าว
เฮ้ยโอ้โห
จะมาทำไมวะเอ้า
โอ้ย
ทุบแล้วก็ยังจะ
ตบก่อน
เอาไอ้นี่ทุบกูคืนอีกอ้าวเฮ้ย
ออกไป ตบ กูบอกว่าโอ้เห็นไหมเนี่ยเอ้าขุดหาแป้มึง
โอ้ป้าเดี๋ยวกูทำเองกูทำไม่เป็นไอ้
ไอ้กลวก โอ้ย มึงออกไปจากรัศมีนี้ได้ไหมกูขุดไม่ได้
เอาขุดเอา
หืมหืม
ก็ตีกูจังเลย
หืมหืม
เอ้ยอย่าตีโอ ขุดทำไม
อุ้ยมอสมานี่เจออุโมงค์ ขึ้นมา
ไปไม่ได้เหรอ
มานี่เจออุโมงค์
ไหน
อุโมงค์ผาเมืองขึ้นมาดิ
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นทางบันไดนี่ไงไอ้ควาย เนี่ยในทางเนี้ยแล้วก็กระโดดขึ้นเดี๋ยวก่อนปึ๊บนี่อ่ะขึ้นมาปึ๊บ ขึ้นทางกระไดนี่ปึ๊บปึ๊บ
อะไรของมึงวะ ให้กูขึ้นบันไดนู้นบันไดนี้อยู่นั่นน่ะ
เออนี่ขึ้นมา เจออุโมงค์ผาเมือง
เอ้ย โอ้เจ็บจุงเบย
ขึ้นมาสิ เวน
เอาขึ้นมาแล้ว
เออนี่ขึ้นมานี่คืออุโมงค์ผาเมือง <sighs> ไหนใจนี่บล็อกนี้ก็มีควายจริง
อ่ะไม่รู้อ่ะแต่ตอนนี้กูขึ้นมาแล้ว
ๆนี่อุโมงค์
เออใช่เข้าไปกันเถอะ
อุโมงค์แห่งกาลเวลา นี่มาโผล่บ้านเราพอดีเลยอ่ะ
มึงเข้า โอ้แต่มี skeleton วะ
โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเถอะ อยู่ใกล้ๆบ้านด้วยนะดีจัง
โอ้ตอนนี้กูจะตายแล้ว
โอ้
skeleton มันเห็นกูแล้วเพื่อน
ฝากลูกเมียข้าด้วย อ๋อโอเคมาทาง jungle นี้แล้วก็เลี้ยวหันหลังกลับไป ปึ๊บเจอบ้านแล้ว
skeleton อย่ามาจัดการอันนั้นไง skeleton มันไล่ล่ามึงแล้วมึงตายแน่อุ้ยเฮียแม่งเห็นกูแล้ว
อุ้ย ตายแน่ตู
ไปไปวิ่ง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 
รันบอยรัน
อ้าวอ้าวซอมบี้จัดการโอ้เจ็บจุงเบย
มาที่บ้านเร็ว
โอ้ยโอ้ยไปไม่ได้มี skeleton อ่ะโอ้
วิ่งมาแล้ว
มึงอย่ายิงกูสิอ๋อ
อุ้ย อุ้ยมอสเอาส่งไม้มาเราจะนอนก่อนหาที่เงียบๆนอนกันเถอะ
เอ้ยไอ้อย่าพึ่ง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 เอ้ย
อุ้ยครับครับเตียงเร็วนี่เร็ว
เร็วโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับเตียงสองอันนี่เอาคนแก่ไปให้เออ
ฉุบฉุบฉุบอ้าวเฮียผิด
creeper โผล่มาอีก creeper มา โอ้ยยังไม่ตุ้มยังไม่ตุ้มโอเคยังดีอยู่ ลงน้ำคือทางที่ดีสุด นั่นนั่นนั่นตุ้มแล้วโอเคดีเอาดินยาไอ้
ตาย ได้แล้ว
skeleton
รอแป๊บนึงนะเพื่อนเอ๋ย
อุ้ย
เนี่ยตาย
อุ้ยหมอตายด้วยเหรอ ไอ้คนแก่ล่ะ จ้ะ
เห็นเนาะ
ไหลดาคิ โอเคดาบ3อันพร้อมสู้ มอส
อยู่ในน้ำ
<laughs> เดี๋ยวก็ตายอ่ะ ตอนนี้ต้องสู้แล้วเว้ยบางระจัน
ศึกบ้างแล้วกัน
ทำไมวันพี่น้องชาวไทยเกลียดส่วนไว้
กันไว้ก่อน
เฮ้เอาไปเอาแล้วทุบเตียงหา อันนี้เอาไปเอาไปมอสดาบ เนี่ยหันมาหันหลังมาทำตาลุกวาว
ว่างเพื่อนเอ้ยไปแล้วเด้อ ไปละไปละไม่เหลือละไปแล้วครับกูไปละ
อะไรอะไร อะไร อะไรจะตายแล้ว กูจะตายแล้วมอส ที่ได้มองเสียสมองมันจดจำ และเธอจะไม่มองมาไรดูว่าจะคงหมดการนางฟ้าคงได้ลงมายังเทพธิดาลาวัน ชมเมยช่องงามมาลามแท้และตะลึง ได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์สิ่งมาถึงใจแต่เพียงครั้งเดียวสมัครวิลมนักให้ ผูกพันหัวใจ เพื่อความประหยัดพื้นที่บ้านเว้ย ไม่เล่าลาน ตั้งคำลือเรื่องหัวมังตั้งนานมา ชมว่าวิไลงามตามประเทศธิดา เห็นเพียงนิดเดียว
ได้แท่งเหล็กมาแล้วครับ
ซาบซึ้งถึงวิญญาดีมาก เดี๋ยวกูไปขุดไม้ก่อนนะ เดี๋ยวข้ากลับมา มีเนื้ออะไรไหม
มีอยู่สเต็ก
เออส่งมาเดี๋ยวกูเผาให้
โอ้เผาตั้งนานละเอาไป
อ่ะ ไม่ไปตีวัวมาตอนนี้กูจ้างมึงให้ตีวัวตีวัวล้อมคอก
โอ้ตีละกูมีอยู่
เนี่ยตีวัวเอาเนื้อสดอะเนื้อสดอะตีให้ได้เยอะที่สุดอะ
มาได้3 อันพอดี
อุ้ยมอสเจอซอมบี้
นะให้ไม่ต้องห่วง มึงก็หนีสิ
อยู่ใต้ถ้ำไม่เป็นไรช่างมัน ขุดไม้มึงนี่ใช้ไม้เปลืองมากๆเลยนะ
มึงก็ขุดเอาดิ
ฆ่าวัวมาเลยฆ่าวัวเยอะๆจะได้มีอาหารกิน
ค่อยฆ่ามันหมดแล้วมึงซวยนะเว้ย
มีพอพันธุ์ได้ อุ้ยลืม
เปิดช่องไว้ไหมวะ
หืม สีไม่เหมือนกันแล้วกูจะทำได้ไงวะเนี่ย กูต้องตัดไม้ตอนคืนใช่ไหมได้ กูมีดาบ แล้วกูแต่กูไม่มีเนื้อส่งเนื้อมาเร็ว
จำลืมแล้ว อ่ะ เอาให้อันหนึ่ง
มีกี่อันมีกี่อัน
สี่อันสามอัน
เออ ส่งมา
ดิบนะ
ย่างก่อน เออเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกลับมา
กูขอชิ้นหนึ่งมา
เออมึงนอนก่อนเลยก็ได้ นอนรอ
เออ
เดี๋ยวกูทำเตียงเอาไว้ให้ เดี๋ยวกูไปตัดไม้ตรง
ไอสัตว์ถ้ามึงไม่นอนกูก็คือไม่นอนนะ
เออรู้แล้วเดี๋ยวกูไปตัดไม้ที่ไกลให้หมายถึงมึงนอนรอไปก่อนอะ ก่อนที่มึงจะนอนไม่ได้เดี๋ยวซอมบี้มันจะมาล้อมคอก เฮ้ยมีดาบเปล่า
เมียแต่หมดพลังแล้ว
เออ นั่นแหละถ้าเกิดซอมบี้เข้ามามันก็หาอะไรประทังชีวิตไปก่อนแล้วกัน
อ่ะไป
ซอมบี้มาแล้วอะ หาแกอะ
แล้วมึงให้กูโดนกระทืบไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ได้ให้มึงโดนกระทืบ ตอนนี้กูเอาเองไม่ได้
นี่ก็มาจังไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเอาสเต็กฟาดหน้าแม่งเลย
<laughs> เอาสติ๊กฟาดหน้าเลยนะโคตรโคตรเฟี้ยวอะ
อ๋อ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 
อ้าวตายซะงั้นอะ
แม่ง
ถึงได้บอกให้มึงนอนรอก่อน
อ๋อเตียงถูกทำลายว่ะ
มึงกลับมาที่บ้านปะเนี่ยอยู่ที่บ้านปะ
ไม่ได้อยู่ตายอยู่ที่บ้านได้ไง
อ่ะงั้น ทีพีให้ อ่ะกลับบ้าน
อ๋อ อ้าวอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ป่าหลังบ้าน ป่าหิมะหลังบ้าน
คำลือเรื่อง
หัวมาตั้งนานมา ชมว่าวิไลงามตากว่าเทพธิดา ว่าตีอะไรตีได้นะอย่าตีหมานะ
เฮ้อหมามานี่
ตายเลยนะ ตายเลยนะ
กูโดนเลยอ่ะ อ้าวมึงโดนเหรอ
โดนตืบเลยนะเคยโดน ตอนนั้นก็ไม่รู้ไงหมาน่ารักดีก็เลย กัดจะตีเล่นมันอะกัดจะตีเล่นมันอะ
ทุบไปหนึ่งที ทุบไปหนึ่งที
แม่งหมูตาแดงมาวิ่งไล่เลย โคตรน่ากลัว
มันจะไล่เพื่อนเราวะถ้าสมมติเราไล่อะ
ไม่ไม่ไม่
ไล่คนที่เตียงเดียวใช่ปะ
เออ แต่มีอย่างหนึ่งก็คือที่ไล่ถ้าไล่ไล่หมดเลย ก็คือซอมบี้พิกแมน ไล่หมดเลย
ซอมบี้หมู
เออ ซอมบี้พิกหมู ตอนนี้ก็มีหินตั้ง16อันเนี่ย แล้วกูก็จะตายแล้วเนี่ย มอสกูต้องตายแล้วเปล่าเนี่ยเอ้ย วิ่งกลับอย่างดิจิตอล
มึงอยู่ไหนวะ
กำลังขึ้นเหวอยู่ ไม่มีการต่อตัวใดๆทั้งสิ้น นี่ภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำ คนที่อยู่ในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ไปด้วยเพื่อน โอ้ what the fuck
What the fucking
ตายแน่เลยกู
ตอนนี้กูวิ่งสุดกำลังชีวิตที่มี เจอ creeper กับ skeleton
โอ้นี่ก็ไม่แมงมุม
โอ้ยบ้านทรายทอง
โดนซอมบี้ไล่กัดว่ะ
อุ้ย skeleton บ้านตู ถึงบ้านแล้วอุ้ย ค่อยๆลงค่อยๆลง จังหวะนี้ ตูจะลงไงเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยค่อยๆลงค่อยๆลง ลงทีนี่มีตายนะจ๊ะ โอเค ร้าน ซอมบี้หน้าบ้านซอมบี้หน้าบ้าน